เอ่อ ห้าจี เนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานหลักที่ทำให้เรื่อง Digital Solution เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาประเทศได้ทำให้ True กลายเป็น Tech Company ต่อไปครับ
พวกเราเองเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะต้องช่วยกันสร้างสรรค์นวัตกรรมประสบการณ์ใหม่ๆของ ห้าจี ให้กับลูกค้าของเรา
ประโยชน์ที่สุดของ ห้าจี องค์กรเลยคือการ unlock potential หรือว่าปลดล็อกหลาย ๆ อย่างที่เทคโนโลยีรุ่นเก่าทำไม่ได้
ห้าจี เนี่ยจะเป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มาช่วยในทางธุรกิจเพื่อให้เราสามารถสร้างความแตกต่าง
ห้าจี เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมรวมทั้งประเทศไทย ให้เข้าสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
True เองเนี่ยเราเป็นบริษัทชั้นนำใน Telecommunication แล้วเราก็เป็นคนกำหนดบทบาทนี้ในการจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับประเทศ
พลานุภาพแห่ง ห้าจี กำลังจะเปลี่ยนประเทศไทย และคุณวันนี้ไม่ควรพลาดที่จะมาสัมผัสนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในวันที่จะทำให้ ห้าจี เนี่ยนะครับ มีความหมายมากยิ่งขึ้นกับคนไทยทั้งประเทศครับ